เคยเป็นไหมครับ บางทีกลับบ้านมาเหนื่อยๆ สมองตื้อไปหมด ไม่รู้จะทำอะไรก่อนดี แต่พอได้กดปุ่มเล่นเพลงโปรดเท่านั้นแหละ อยู่ๆพลังมันก็กลับมาเฉยเลย หรือเวลาที่เรากำลังเศร้าๆ ดิ่งๆ แล้วดันไปเปิดเพลงเศร้าตอกย้ำเข้าไปอีก แต่แทนที่จะแย่ลงมันกลับรู้สึกดีขึ้นซะงั้น ดนตรีมันเหมือนมีเวทมนต์อะไรบางอย่างที่ทำงานกับอารมณ์เราโดยตรงเลยนะครับ
เป็นปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งมากเลยค่ะ แล้วมันก็ไม่ใช่แค่ความรู้สึกที่เราคิดไปเองด้วยนะ ทุกวันนี้วิทยาศาสตร์มีคำตอบที่ชัดเจนขึ้นเรื่อย ๆ ว่า ไอ้เจ้าเวทมนต์ที่ว่าเนี่ย มันมีกลไกซับซ้อนอยู่ในสมองของเราจริง ๆ ตั้งแต่ระดับสารเคมีไปจนถึงคลื่นไฟฟ้าเลยทีเดียว
โห ไปถึงขั้นนั้นเลยเหรอครับ งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่าครับ ว่าเบื้องหลังทำนองและจังหวะที่เราฟังกันอยู่ทุกวันเนี่ย มันเข้าไปทำอะไรกับสมองและร่างกายของเรากันแน่ แล้วพลังของมันจะถูกนำไปใช้ประโยชน์ อย่างเช่นการรักษาคนได้จริง ๆ หรือเปล่า
ได้เลยค่ะ เราจะมาถอดรหัสกันดูว่าเสียงที่เราได้ยิน มันเดินทางเข้าไปเปลี่ยนอารมณ์ของเราได้ยังไง ซึ่งองค์ประกอบแต่ละอย่างของเพลงทั้งจังหวะทำนอง ความดังเบา หรือแม้แต่ชนิดของเครื่องดนตรี ก็มีผลแตกต่างกันหมดเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลย คำถามแรกที่ผมสงสัยมากที่สุดคือ พอเสียงเพลงเข้าหูเราปุ๊บเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นในสมองเราบ้างครับ สมองส่วนไหนที่มันแบบตื่นขึ้นมาเป็นพิเศษเลย
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือสมองเราเนี่ยไม่ได้มีศูนย์กลางดนตรีแค่จุดเดียวนะคะ แต่มันทำงานประสานกันเป็นเครือข่ายใหญ่เลย พอเราฟังเพลงมันจะไปกระตุ้นหลายส่วนพร้อม ๆ กัน ที่สำคัญสำคัญก็จะมีอย่างฮิปโปแคมปัสซึ่งเป็นเหมือนห้องสมุดเก็บความทรงจำและอารมณ์ของเรา
อ๋อ ฮิปโปแคมปัสที่เกี่ยวกับความทรงจำใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีคอร์เทกซ์หน้าผากส่วนหน้า ตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนผู้จัดการที่คอยควบคุมอารมณ์ และอีกส่วนคือสมองกลีบข้างที่รับรู้และตีความความรู้สึกต่างๆ ค่ะ
เหมือนเปิดสวิตช์ไฟทีเดียวแล้วสว่างวาบขึ้นมาหลายห้องเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ แต่ที่มันลึกไปกว่านั้นคือ พอสวิตช์ไฟพวกนี้เปิดแล้ว มันไม่ได้มีแค่แสงสว่าง แต่มันมีการปล่อยค็อกเทลเคมีสูตรพิเศษออกมาในสมองด้วย
ค็อกเทลเคมี ฟังดูน่าสนุกดีนะครับ มีส่วนผสมอะไรบ้างครับเนี่ย
ส่วนผสมหลักๆ ที่ออกมาต้อนรับเสียงเพลงเลยก็จะมี สาม ตัวค่ะ ตัวแรกคือเซโรโทนิน ตัวนี้จะทำให้เรารู้สึกสงบ ผ่อนคลาย เหมือนเวลาเรานั่งจิบชาอุ่นๆ ถัดมาคือนอร์เอพิเนฟริน ตัวนี้จะออกแนวปลุกพลังทำให้เรารู้สึกตื่นตัว มีชีวิตชีวา และพระเอกของเราที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโดปามีน หรือที่เรารู้จักกันว่า
สารแห่งความสุข
ใช่ค่ะ สารแห่งความสุขนั่นแหละค่ะ ตัวนี้แหละที่ทำให้เรารู้สึกฟิน รู้สึกดีกับเพลงที่กำลังฟังอยู่
มีหน้าละครับ เวลาฟังเพลงที่ชอบมากๆ มันถึงรู้สึกดีจนอยากจะฟังซ้ำไปซ้ำมา ที่แท้ก็โดนโดปามีนเล่นงานอยู่นี่เอง แล้วที่เราบอกว่ามันไปถึงขั้นวัดเป็นคลื่นไฟฟ้าได้เลยนี่มันเป็นยังไงครับ เราเห็นการทำงานของค็อกเทลเคมีพวกนี้ได้เลยเหรอ
อื ม เราไม่เห็นตัวสารเคมีโดยตรงค่ะ แต่เราเห็นผลของมันได้ผ่านการตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองหรือ อี อี จี มันคือการเอาขั้วไฟฟ้าเล็กๆ ไปติดที่หัว เพื่อวัดสัญญาณไฟฟ้าที่เซลล์สมองส่งถึงกัน ซึ่งมันจะบอกเราได้ว่า ณ ขณะนั้นสมองของเรากำลังอยู่ในหมวดไหน ผ่อนคลาย ตื่นตัวหรือว่าเครียด
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเรามีมอนิเตอร์ดูสถานะของสมองอยู่ตลอดเวลา
ถูกต้องค่ะ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็ใช้เครื่องมือนี้ละค่ะในการทดลองเรื่องดนตรี แล้วก็พบว่าคลื่นสมองแต่ละชนิดเนี่ย มันสัมพันธ์กับอารมณ์ที่ต่างกันไป อย่างคลื่นช้าๆที่ชื่อทีตากับอัลฟาสองตัวนี้จะโผล่มาเยอะเวลาที่เรารู้สึกผ่อนคลายมากๆ คล้ายๆ กับตอนที่เรานั่งสมาธิเลยค่ะ
ครับ
ในทางตรงกันข้าม ถ้าเป็นคลื่นที่เร็วกว่าอย่างเบต้ากับแกมมา อันนี้จะมาตอนที่เรากำลังใช้สมาธิ หรือมีอารมณ์ตื่นเต้น ส่วนคลื่นอีกตัวที่น่าสนใจคือเดลต้า ซึ่งมักจะสัมพันธ์กับภาวะตึงเครียด
พูดว่าเราเอาคนมาเข้าเครื่อง อี อี จี แล้วเปิดเพลงให้ฟังสองแนวที่ต่างกันสุดขั้วเลย อย่างเพลงคลาสสิกฟังสบายๆ กับเพลงแดนซ์อิเล็กทรอนิกส์ตืดๆในผับเนี่ย กราฟคลื่นสมองมันจะออกมาหน้าตาต่างกันเลยไหมครับ
ต่างกันคนละเรื่องเลยค่ะ มีงานวิจัยที่ทำแบบนั้นเป๊ะๆเลย ผลออกมาน่าทึ่งมาก คือพอเปิดเพลงคลาสสิกปุ๊บ กราฟของคลื่นตีต้ากับอัลฟาซึ่งเป็นคลื่นแห่งความผ่อนคลายเนี่ย พุ่งสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย แต่พอสลับไปเปิดเพลงอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นแหละค่ะ คลื่นเดลต้าที่เกี่ยวกับความเครียดดีดตัวขึ้นมาทันที พร้อมกับคลื่นเบต้าและแกมมาที่บ่งบอกถึงภาวะตื่นตัวสุดขีด
โอ้โห ชัดเจนขนาดนั้นเลย แต่มันเกิดจากอะไรครับทำไมสมองถึงตอบสนองต่างกันขนาดนั้น
ประเด็นนี้ลึกซึ้งมากค่ะ นักวิจัยเขาไม่ได้หยุดแค่ดูกราฟคลื่นสมอง แต่เขาไปวิเคราะห์โครงสร้างทางกายภาพของเพลงทั้งสองแนวเลย แล้วก็เจอคำตอบค่ะ อย่างแรกคือรูปแบบคลื่นเสียงหรือ waveform ของเพลงคลาสสิก มันจะมีลักษณะซ้ำๆ เป็นวัฏจักรที่คาดเดาได้ ในขณะที่เพลงอิเล็กทรอนิกส์จะมีจุดพีคของเสียงที่กระชากขึ้นลงแบบฉับพลัน
อ๋อ เหมือนแบบหนึ่งมันนุ่มนวลเป็นลูกคลื่น แต่อีกแบบมันแหลมคมเหมือนฟันปลา
ภาพนั้นเลยค่ะ แล้วถ้าดูที่แผนภูมิความถี่เสียงหรือสเปกโตรแกรม เพลงคลาสสิกจะเน้นใช้ความถี่ต่ำเป็นฐานที่มั่นคง แต่เพลงอิเล็กทรอนิกส์จะอุดมไปด้วยเสียงความถี่สูงที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา พูดง่ายๆก็คือ สมองของเรามองว่าเพลงคลาสสิกที่มีรูปแบบซ้ำๆ เป็นสิ่งที่ปลอดภัย มันเลยปล่อยให้เราผ่อนคลาย แต่พอเจอเพลงอิเล็กทรอนิกส์ที่จังหวะมันกระชากไปมา สมองจะเข้าสู่โหมดเตรียมรับมือทันทีค่ะ
สุดยอด นี่มันเหมือนกับว่าดนตรีเป็นรีโมทคอนโทรลของสมองเราเลยนะครับ กดปุ่มเพลงคลาสสิก สมองเข้าโหมดพักผ่อน กดปุ่มเพลงแดนซ์ สมองเข้าโหมดเตรียมพร้อม ซึ่งพอคิดแบบนี้แล้ว มันก็อดสงสัยไม่ได้ว่า ถ้าเรารู้ว่าปุ่มไหนทำอะไรได้บ้าง เราจะเอารีโมทอันนี้ไปใช้รักษาหรือบำบัดคนจริง ๆ ได้ไหมครับ
ไปไกลถึงขั้นนั้นจริง ๆ ค่ะ และก็เป็นศาสตร์ที่มีมานานแล้วด้วย เรียกว่าดนตรีบำบัดหรือ music therapy ซึ่งมันถูกจัดเป็นกลยุทธ์การรับมือที่มุ่งเน้นไปที่อารมณ์โดยตรงเลย คือแทนที่จะไปแก้ที่ต้นตอของความเครียด เราใช้ดนตรีมาเปลี่ยนปฏิกิริยาทางอารมณ์ของเราที่มีต่อความเครียดนั้นแทน
แล้วมันได้ผลดีแค่ไหนครับ คือฟังดูดีนะ แต่ในทางปฏิบัติมันทรงพลังขนาดนั้นเลยเหรอ
ทรงพลังกว่าที่หลายคนคิดมากค่ะ มีงานศึกษาชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมาก เขาเปรียบเทียบประสิทธิผลระหว่างดนตรีบำบัดกับอีกศาสตร์หนึ่งคือเสียงหัวเราะบำบัด ในการลดภาวะซึมเศร้าในกลุ่มผู้สูงอายุ ผลปรากฏว่าดนตรีบำบัดเนี่ยลดภาวะซึมเศร้าได้ถึง สามสิบสามจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ในขณะที่เสียงหัวเราะบำบัดลดได้แค่ สิบเจ็ดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์เองค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวสิครับ ผลมันต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอครับ เกือบเท่าตัวเลยนะ แค่การฟังเพลงเนี่ยนะ มันทรงพลังกว่าการทำให้คนหัวเราะได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ อะไรทำให้มันได้ผลดีขนาดนั้น
ใช่ค่ะ ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญเลย ที่เป็นแบบนั้นเพราะดนตรีบำบัดเป็นวิธีการรักษาที่ไม่ต้องใช้ยา แล้วก็ไม่ลุ่งหลำร่างกายทำให้มันปลอดภัยและเข้าถึงง่ายมาก แล้วมันก็ถูกนำไปประยุกต์ใช้ในวงกว้างเลยค่ะ อย่างในกลุ่มผู้ป่วย พี ที เอส ดี
ภาวะกระทบกระเทือนใจหลังเหตุการณ์รุนแรง
ใช่ค่ะ ดนตรีสามารถใช้เป็นเครื่องมือช่วยกระตุ้นความทรงจำที่ดีๆ เพื่อใช้ในการบำบัดได้ แต่ก็ต้องระวังนะคะ เพราะมันเป็นเหมือนดาบสองคม ถ้าเพลงนั้นดันไปผูกกับความทรงจำที่เลวร้าย มันก็อาจจะกลายเป็นตัวกระตุ้นอาการได้เหมือนกัน
เหมือนที่ผมเคยเห็นในคลิปที่เขาให้ผู้ป่วยภาวะสมองเสื่อมหรือ dementia ฟังเพลงเก่าๆที่คุ้นเคย แล้วจู่ๆคุณตาคุณยายที่นั่งนิ่งๆ มานานก็กลับมามีชีวิตชีวาร้องเพลงตามได้ อันนั้นก็คือหลักการเดียวกันใช่ไหมครับ
หลักการเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ คือการใช้ดนตรีเป็นกุญแจไขเข้าไปในห้องแห่งความทรงจำและอารมณ์ที่ถูกปิดตายไปแล้ว นอกจากนี้ยังมีการนำไปใช้ในโรงพยาบาลทั่วไปด้วย เช่นเปิดเพลงคลอเบาๆระหว่างการผ่าตัด ก็พบว่าช่วยให้ความดันโลหิตของผู้ป่วยกลับสู่ภาวะปกติได้เร็วขึ้น หรือในผู้ป่วยมะเร็งก็มีการใช้ดนตรีเป็นเทคนิคเบี่ยงเบนความสนใจค่ะ
พอพูดถึงผู้ป่วยมะเร็ง ผมนึกถึงกรณีศึกษาหนึ่งในไทยที่น่าประทับใจมากๆเลยครับ เป็นเรื่องราวของคุณประสิทธิ์ ซึ่งเป็นนามสมมุติ ท่านเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวัย หกสิบ ปี ที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย แต่เดิมท่านเป็นคนรักเสียงเพลงมาก ชอบฟังเพลงลูกกรุงเพลงเพื่อชีวิต แต่พอป่วยหนักเข้า ก็กลายเป็นคนเงียบขรึม ไม่พูดไม่จากับใครเลย
เป็นภาวะที่พบได้บ่อยในผู้ป่วยระยะสุดท้ายค่ะ เขาเรียกว่าการถอยห่างจากสังคม คือจะค่อยๆ ตัดตัวเองออกจากโลกรอบข้าง
ใช่ครับ แต่จุดเปลี่ยนมันเกิดขึ้น เมื่อนักสังคมสงเคราะห์กับนักดนตรีบำบัดเข้าไปจัดกิจกรรมดนตรีส่วนตัวให้ โดยให้คุณประสิทธิ์เป็นคนเลือกเพลงที่อยากฟังเอง ตอนแรกท่านก็นิ่ง ๆ นะครับ แต่พอเสียงดนตรีเพลงจดหมายถึงพ่อของแอดคาราบาวดังขึ้น ท่านก็เริ่มร้องคลอตามเบาๆ สีหน้าก็ดูผ่อนคลายขึ้น
ช่วงที่พีคที่สุดคือตอนที่ท่านเลือกเพลง ขายแรงแต่งนาง ให้ภรรยาที่นั่งเฝ้าอยู่ข้างๆ มันเปลี่ยนบรรยากาศในห้องที่เคยเงียบเหงา ให้เต็มไปด้วยความรัก ความเข้าใจ
นี่เป็นตัวอย่างที่ทรงพลังมากค่ะ และมันอธิบายทฤษฎีความเจ็บปวดแบบองค์รวมหรือ total pain theory ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย ทฤษฎีนี้มองว่าความเจ็บปวดของผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ย มันไม่ได้มีแค่มิติทางกายอย่างเดียว แต่มันยังรวมถึงความทุกข์ทางจิตใจที่รู้สึกสิ้นหวัง ความทุกข์ทางสังคมที่รู้สึกเป็นภาระ และความทุกข์ทางจิตวิญญาณ ซึ่งดนตรีในกรณีของคุณประสิทธิ์เนี่ยมันเข้าไปเยียวยาทุกมิติพร้อมกันเลย
แล้วการที่เขาเลือกใช้เพลงลูกทุ่งหรือเพลงเพื่อชีวิตมันมีผลด้วยไหมครับ
มีผลอย่างมหาศาลเลยค่ะ นี่คือความสำคัญของบริบททางวัฒนธรรม การใช้เพลงที่ผู้ป่วยคุ้นเคย และมีความหมายต่อชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่ง หมอลำ หรือแม้แต่บทสวดมนต์ในบริบทของคนไทย จะมีพลังในการเยียวยาสูงมาก เพราะมันไม่ได้เป็นแค่ทำนอง แต่มันคือส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์และรากเหง้าของตัวผู้ป่วยเลยค่ะ
ฟังแล้วขนลุกเลยครับ แต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมก็สงสัยมาตลอดเหมือนกัน คือเรื่องเพลงเศร้านี่แหละ ผมมี playlist ส่วนตัวชื่อวันฝนตก ที่มีแต่เพลงอกหักช้ำใจล้วนๆ เพื่อนชอบถามว่าบ้าหรือเปล่า เศร้าอยู่แล้วยังไปฟังเพลงเศร้าอีก แต่แปลกที่มันรู้สึกดีขึ้นจริง ๆ มันย้อนแย้งมากๆเลยนะครับทำไมถึงเป็นแบบนั้นได้
เพลย์ลิสต์วันฝนตกนี่น่าจะมีกันทุกคนนะคะ ปรากฏการณ์นี้ในทางศิลปะเขาเรียกว่า ปฏิทรสภานของศิลปะ คือโดยปกติแล้วความเศร้าเป็นอารมณ์เชิงลบที่เราอยากจะหลีกเลี่ยง แต่เมื่อความเศร้านั้นถูกนำเสนอผ่านสื่อกลางที่เป็นศิลปะอย่างดนตรี สมองของเรากลับสามารถรับรู้และแปรรูปมันให้กลายเป็นความเพลิดเพลินได้ค่ะ
แปรรูปมันยังไงครับ มันมีกลไกอะไรอยู่เบื้องหลัง
แต่อยู่ที่ความทรงจำส่วนตัวของเรา ดนตรีมีพลังมหาศาลในการปลุกเร้าอารมณ์ โดยอาศัยความทรงจำเป็นสะพานเชื่อม เวลาเราฟังเพลงเศร้า มันไม่ได้ทำให้เราแค่รู้สึกเศร้า แต่มันพาเราย้อนกลับไปสำรวจความทรงจำที่เศร้าในอดีต จากมุมมองที่ปลอดภัยของปัจจุบัน มันเหมือนกับการได้ระบายความรู้สึกออกมาโดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรเลย ซึ่งกระบวนการนี้แหละค่ะที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น รู้สึกเบาลง
อ๋อ เข้าใจแล้ว แปลว่าพลังของมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเพลงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความสัมพันธ์ระหว่างเพลงนั้นกับเรื่องราวในชีวิตของเรานี่เอง พอพูดแบบนี้นึกไปถึงวัฒนธรรมตลกคาเฟ่ของไทยเลยครับ ที่นักแสดงตลกชอบเอาเพลงลูกทุ่งดัง ๆ มาดัดแปลงเนื้อร้อง หรือที่เรียกว่าเพลงแปลง ซึ่งมันไม่เพียงแต่สร้างเสียงหัวเราะนะ แต่มันยังทำให้เพลงต้นฉบับเป็นที่รู้จักและถูกจดจำในบริบทใหม่ด้วย เหมือนเป็นการสร้างความทรงจำใหม่ทับลงไปบนเพลงเดิม
เป็นการเชื่อมโยงที่เฉียบคมมากค่ะ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าดนตรีมันเป็นสิ่งที่ลื่นไหล สามารถถูกตีความและผูกโยงกับประสบการณ์ใหม่ ๆ ได้เสมอ ซึ่งก็ยิ่งเสริมพลังของมันในฐานะเครื่องมือบันทึกความทรงจำของมนุษย์เรา
โห จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่ทำให้เห็นเลยนะครับว่า ดนตรีมันเป็นอะไรที่มากกว่าแค่ความบันเทิงจริง ๆ มันเป็นเหมือนภาษาสากลที่สื่อสารกับสมองและฮอร์โมนของเราได้โดยตรง เป็นเครื่องมือบำบัดที่เยียวยาได้ทั้งร่างกายและจิตใจ และยังเป็นเหมือน time machine ส่วนตัว ที่พาเราย้อนกลับไปหาความทรงจำและตัวตนของเราได้อีกด้วย
ถูกต้องค่ะ แล้วถ้าจะถามว่าทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไร ฉันคิดว่ามันสะท้อนให้เห็นว่าอารมณ์ของมนุษย์เรามันซับซ้อนและสวยงามมาก แม้กระทั่งความเศร้า ซึ่งดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่เราไม่อยากเจอ แต่พอผ่านสื่อกลางที่เหมาะสมอย่างดนตรี มันกลับกลายเป็นความสุข หรืออย่างน้อยก็เป็นความเข้าใจในตัวเองที่ลึกซึ้งขึ้นได้
เป็นบทสรุปที่ยอดเยี่ยมจริง ๆ ครับ
อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนให้ไปสำรวจกันต่อนะคะ ในเมื่อวันนี้เรารู้แล้วว่าดนตรีสามารถปรับเปลี่ยนคลื่นสมองและอารมณ์ของเราได้อย่างเป็นรูปธรรมแม้จะปิดเพลงไปแล้ว ลองสังเกตตัวเองดูไหมคะว่า เพลงที่เราเลือกเปิดฟังเป็นเพลงแรกในตอนเช้า มันส่งผลต่ออารมณ์และพลังงานของเราไปตลอดทั้งวันจริงหรือไม่ และถ้าดนตรีที่เราฟังสามารถสะท้อนและร่วมสร้างความทรงจำที่ประกอบกันขึ้นเป็นตัวตนของเรา เพลย์ลิสต์ที่เราฟังอยู่ทุกวันนี้กำลังบอกเล่าเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับชีวิตของเรากันแน่คะ